สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้วันที่ 6 เดือนมีนาคม 2564 ค่ะ นี่ค่ะ พาชมป้ายหมู่บ้าน ป้ายบ้านสวนทรงรักนะคะ นี่ค่ะ นานมากแล้วไม่ได้พาชมเลยค่ะ นี่ค่ะ มี ไม้กางเขนด้วยค่ะ แล้วก็บ้านสวนทรงรัก ฟิลิพาร์ทค่ะ แล้วก็มียุวานนท์นามสกุลลูกสาวค่ะ กับลูกชายค่ะ นี่ค่ะที่อยู่ของเรา 88 หมู่ 14 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้า นี่ค่ะ แล้วก็มีธงชาติเบลเยียมค่ะ แล้วก็ธงชาติไทยค่ะของเราค่ะ เราจะไม่ลืมนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เช้าค่ะ แล้วก็ ไฟพลังแสงอาทิตย์ก็ยังไม่ดับนะคะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์ก็ยังอยู่ค่ะ เอ้ยดวงจันทร์นี่ค่ะ ดวงจันทร์ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ครึ่งเสี้ยวพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือจะพาชม ผลงานในการ ถมที่ของเราค่ะ ถมร่องน้ำทำให้ถนนเราเนี่ยใหญ่กว้างขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็ สวยงามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามแบบที่เราชอบนะคะ แต่ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าแต่ละท่านนั้นก็ชอบแตกต่างกันไป โอเคค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นแปลงทุ่งนาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะ วันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่แน่ใจน้องรักก็จะมาทำ คัน เอาดินทำคันให้เราสูงขึ้นค่ะ เดี๋ยวค่อยให้ชมอีกรอบนะคะ อันนี้ก็ประตูบ้านค่ะ สรุปก็คือ ตรงนี้เป็นถนนหน้าเข้าซอยบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เผื่อท่านใดยังไม่ได้ ทราบเราก็อธิบายนี่ค่ะ ตอนนี้คอนกรีตก็ ขอบคุณ อำเภอปราสาทนะคะ ท่านก็ ขยายทำถนนคอนกรีตให้เรามาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เราอยู่ที่นี่มา 3 ปีก็ได้ถนนยาวมาเยอะแล้วค่ะ ก็สุดแค่ตรงนี้แล้วก็เหลือ ไปทางนี้ค่ะยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ถนนฝั่งนี้ก็เวลาฝนตกก็ลำบากมากค่ะ จะแฉะมากๆ รถวิ่งไม่ได้เลยค่ะ รถเก๋งนะคะ แต่รถกระบะรถอะไรก็คือได้ มอเตอร์ไซค์ก็ต้อง ชะลอไม่งั้นก็ล้มค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้ชมประมาณอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ชมไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ถนนของเราที่เราถม ก็ ถมร่องน้ำที่เราขุดเอาไว้ก็ตอนนี้ก็ กว้างค่ะประมาณ 8-9 เมตรถ้ารวมตั้งแต่ขอบนี้ด้วยนะคะ ก็10 เมตรได้ค่ะความกว้างโอเคเลยค่ะ นี่ค่ะฝรั่งของเราก็ ออกลูกค่ะได้รับประทานเรื่อยๆเลยค่ะน้องน่ารักที่สุดเลย นี่ค่ะก็มีลูกเรื่อยๆค่ะ เขาจะผัดกันออกมาเรื่อยๆนี่ค่ะเล็กๆนี่ค่ะแล้วดอกก็มีค่ะ ดอกก็กำลังจะออกดอกอีกเนี่ยค่ะเยอะค่ะ น้องก็ น่ารักค่ะทำให้คุณแม่ได้รับประทานตลอดเลยนี่ค่ะ ดอกเขาสวยนะคะ นี่ค่ะอุ้ยไม่ชัด วิดีโอไม่ชัดละโอเคค่ะเอา ชัดหน่อยสิคะโอเคนี่ค่ะ ดอกเขาจะสวยๆแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะแล้วก็นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งก็น่ารักเช่นกัน ออกลูกตลอดเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ที่สำคัญนี่ค่ะนางเอกของเรา ต้นไม้ของเราพืชเกษตรของเราสวยงามก็นี่ค่ะ นางเอกของเราก็วางเรียง กำลังจะ ให้เขาแล้วค่ะ จะเดินให้เขาแล้วนี่ค่ะ นอกนั้นก็คือให้หมดแล้วเหลือแถวนี้แถวเดียวที่ยังไม่ได้ให้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ครึ่งตรงนี้เป็นแปลง ที่คุณสามีดูแลนะคะ เขาจะเป็นคนรดน้ำ แต่การพรวนดินเราก็จะช่วยเหลือกันค่ะเราจะ ช่วยกันทุกที่เลยค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ที่เราถม เป็นคลองค่ะ เป็นคลองร่องน้ำเล็กๆก็ ถมทั้งหมดไป43คันรถค่ะ นี่ค่ะ แถบนี้ทั้งแถบเนี่ยค่ะ เป็น ความดูแลของคุณสามีทั้งหมด นี่ค่ะ ก็คนละ1ไร่ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ว้าวท้องฟ้าสวยมาก ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ ว้าวชอบชอบชอบ สดชื่นมากเลยค่ะ